ฉันอนุญาตให้เงินทุกๆทางเข้ามาหาฉันตั้งแต่ฉันลืมตาตื่น ฉันเห็นคุณค่าเงินที่ฉันได้รับทุกบาททุกสกุล ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเพราะฉันคู่ควร ฉันเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดเงินทุกสกุลเข้ามาอย่างต่อเนื่องทุกเวลา ฉันคือแม่เหล็กที่สร้างงานของฉันให้คู่ควรกับเงินที่เข้าหาฉัน ฉันรักเงินที่จักรวาลสนับสนุนฉันทุกวัน เพราะเงินจำนวนมหาศาลคู่ควรกับฉัน เงินมีคุณค่ากับฉันทุกวัน ฉันจึงบอกรักเงินทุกวัน ฉันขอบคุณเงินตลอดเวลา เงินของฉันในกระเป๋าทุกใบในบัญชีต่างยินดี รับเพื่อนทุกนาทีถึงเรียบร้อยแล้ว ฉันขอบคุณเงินของฉันตั้งแต่อดีต 1 บาทแรกที่ฉันได้รับ ปัจจุบันเงินที่อยู่กับฉันมหาศาลมากมาย ปัจจุบันเงินฉันเพิ่มพูนมั่งคั่งทุกวัน เงินที่จักรวาลส่งมอบให้ฉันเป็นเงินที่คู่ควรกับฉัน ฉันเป็นคนดีที่จักรวาลสนับสนุนเงินให้ฉันตลอดเวลา ฉันเห็นเงินมีคุณค่าและคู่ควรที่จะเข้ามาหาฉันต่อเนื่อง ฉันขอบคุณเศรษฐีทุกคนที่มอบเงินให้ฉันทุกวัน ฉันคู่ควรกับการเงินทุกสกุล เพราะฉันรักเงินตั้งแต่ยอดแรกที่เข้ามา เงินที่อยู่ในบัญชีในกระเป๋าฉันเพิ่มพูนมหาศาล ฉันขอบคุณเงินของฉันตลอดเวลา ฉันขอบคุณเงินทุกทิศทุกทางของฉัน ฉันขอบคุณเงินของฉันที่ฉันคู่ควรได้รับ ฉันขอบคุณเงินที่มาสนับสนุนฉันด้วยการขอบคุณ ฉันขอบคุณเงินฉันที่มหาศาล ยิ่งขอบคุณยิ่งมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันขอขอบคุณเงินของฉันทุกๆเวลา ขอบคุณ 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 ขอบคุณ